สวัสดีครับ ผมทศ TaluiTamtawan ครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก วันนี้เรามาจิบชาที่ร้าน ใหม่ล่าสุดของหาดใหญ่นะครับ เป็นร้านชาในนามของ EP นะครับ สาขาใหม่ครับ เอ่อน้องบริกรบอกว่าเปิดมาตั้งแต่วันศุกร์นะครับ วันนี้เป็นวันที่สามของการเปิดร้านนะครับ เรามาจิบชาที่ร้าน EP สาขาใหม่นะครับ เป็นร้านกาแฟสไตล์โมเดิร์นนะครับ จัดแบบแนวคลาสสิกสวยหรูมากเลยครับ ชมบรรยากาศร้านดูนะครับ อันนั้นนะ แล้วพบกันในเว็บ TaluiTamtawan ดอทคอม นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย